แม้ว่าเอริกเทนฮากจะปลดล็อกพาทีมชนะเกมแรกในหกเกมหลังสุดรวมทุกรายการได้แล้วในศึกพรีเมียร์ลีก นัดเปิดบ้านแซงชนะเบรนท์ฟอร์ด สองต่อหนึ่ง แต่สื่อเมืองผู้ดีคาดว่าขาเก้าอี้ของนายใหญ่ชาวดัตช์ยังไม่แข็งแรงอยู่นั่นเอง กระทั่งล่าสุดเดลี่เมลอ้างว่าผีแดงติดต่อไปหาชาบีอดีตผู้จัดการทีมบาร์เซโลนาสองครั้งแล้วในรอบ สองสาม เดือนที่ผ่านมา เท่านั้นไม่พอพวกเขาเผยอีกว่าโอมาเบราดา ซี อี โอ แมนยูไนเต็ดพร้อมบอร์ดอีกสามรายบินไปที่บาร์เซโลนาเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาด้วย ยิ่งไปกว่านั้นสื่อผู้ดียังปูดอีกว่านายใหญ่ชาวสเปนิชไม่ต้องการทำงานในบ้านเกิดอีกต่อไปแล้ว นั่นหมายความว่าเขามีใจที่จะลิ้มลองความท้าทายที่สังเวียนแข้งแห่งโอลด์แทรฟฟอร์ดหยิบยื่นให้ ต่อกรณีที่ชาบีตัดสินใจย้ายมากุมบังเหียนปีศาจแดงจริง เอ็กเพรสสื่อเมืองผู้ดีมองว่านายใหญ่ชาวเมืองกระทิงดุน่าจะหอบดาวเตะบาร์เซโลนาสามรายให้ย้ายมาสวมชุดเรดเดวิล หนึ่ง อเลคานโดนบันเด ไม่ใช่เรื่องง่ายที่บาร์เซโลนาจะยินดีปล่อยแบ็กซ้ายเด็กปั้นออกจากทีม ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลกลใดก็ตามยกเว้นเรื่องเงินเท่านั้น อย่างที่รู้กันดีว่ายอดทีมจากกาตาลันประสบกับปัญหามีหนี้สินพรุงพรัง และทำให้สื่อเมืองกระทิงระบุว่าเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาบาร์เซโลนายินดีขายดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีหากพวกเขาได้รับข้อเสนอที่มากพอ และที่สำคัญในฐานะเด็กฝึก บันเดจะทำให้สโมสรรับทรัพย์เต็มๆเนื่องจากบาร์เซโลนาไม่ได้ลงทุนดึงเขามาจากทีมอื่น ประกอบกับผีแดงน่าจะต้องการแบ็กซ้ายคนใหม่ ถึงตอนนี้ลุคชอกองหลังทีมชาติอังกฤษยังเรียกความฟิตเพื่อลงสนามไม่ได้ แถมไทเรลมาลาเซียแบ็กซ้ายอีกรายก็มีปัญหาร้างสนามไปนานเป็นปี จึงทำให้ดีเอโกดาโลต้องสวมบทแบ็กซ้ายขัดตาทัพซึ่งส่งผลลบต่อผลงานของสโมสร สอง ฟรองเกซิเย่ ถึงแม้ตอนนี้กองกลางทีมชาติไอวอรี่โคสต์ย้ายไปขุดทองกับอันอาลีในลีกซาอุดีอาระเบียแล้ว แต่เขาเป็นนักเตะที่ชาบีคว้าตัวมาจากเอซีมิลานให้ย้ายมาค้าแข้งกับบาร์เซโลนา หลังอำลาทีมปีศาจแดงดำแบบไม่มีค่าตัวพ่อค้าแข้งวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเผยกับสื่อว่านายใหญ่ชาวสเปนิชเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เขาเลือกลงน้ำหมึกกับถิ่นคัมนู ฉะนั้นแล้วหากชาบีติดต่อไปหาเกซิเย่ให้ย้ายมาร่วมทีมผีแดงจึงมีความเป็นไปได้ที่เขาจะบอกลาโปรลีกเพื่อกลับมาสร้างชื่อในยุโรปอีกหน ขณะเดียวกันแมนยูไนเต็ดกำลังมองหาตัวแทนของทั้งกาเซมิโร่และคริสเตียนเอริกเซนด้วย เกซิเย่จึงเหมาะสมกับสถานะนี้อย่างไม่ต้องสงสัย สาม เฟรงกี้ เดอยอง ในฐานะศิษย์เก่าของเทนฮากผีแดงจึงตกเป็นข่าวกับอดีตกองกลางทีมอาแจ็กมาโดยตลอด หากแต่ดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ย้ำชัดเรื่อยมาว่าไม่ต้องการย้ายจากบาร์เซโลนา ขณะเดียวกันเดยองเผยว่าไม่ใช่เรื่องเงินอย่างที่สื่อพากันมโนด้วย เนื่องจากเขายืนยันว่าไม่ได้รับค่าแรงก้อนโตกับบาร์เซโลนาเหมือนอย่างที่ตกเป็นข่าว อย่างไรก็ดีแม้เทนฮากอาจกระเด็นออกจากโรงละครแห่งความฝันแต่ถ้าแมนยูไนเต็ดดึงชาบีมาเสียบแทนได้สำเร็จดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีก็น่าจะยังเป็นเป้าหมายของสโมสรดังแห่งเมืองแมนเชสเตอร์อยู่นั่นเอง เนื่องจากนายใหญ่ชาวสเปนิชชื่นชอบฝีเท้าของเขาไม่น้อยไปกว่าเทนฮาก